นี่พี่จะบ้าเหรอระเบียงบ้านพี่สูงขนาดเนี้ยจะให้ตั้มปีนหนีทางนี้ด้วยนะ ไม่เอาอะ
เมียพี่มันอยู่หน้าประตูแล้วเดี๋ยวถ้ามันพังประตูเข้ามามันจะอันตรายกว่า ไม่มีทางเลือกแล้วไปรีบไป เดี๋ยวมันจะเข้ามาแล้วไป
โอ้
พี่ยอดเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ โมนารู้นะว่าพี่ยอดอะอยู่กับไอ้ชู้คนนั้นอะ
พี่ยอดตั้มกลัว
อ๋อ หรือว่าพี่จะให้ไอ้ชู้นั่นออกไปทางระเบียงเหรอ โมนารู้นะ
ทำไงดีอะเมียพี่มันจะลงมาแล้ว
ทำไงได้เลยโง่ ก็ขึ้นมาก่อนสิ
แต่เพิ่งจะลงมานะพี่จะให้ขึ้นไปอีกแล้วเหรอถ้ารู้ว่าเป็นโจรแล้วมันจะเสี่ยงตายขนาดเนี้ยก็เลยผมไม่เป็นมันแล้ว
มันใช่เวลามาบ่นไหมวะ
ไม่ทันฉันได้เมื่อกี้ฉันยังเห็นหลังพวกแกแบบๆอยู่นะเนี่ย คิดจะหนีทางนี้เหรอ พี่ยอด ฉันจะถ่ายวิดีโอพวกแกไว้ตรงนี้ แล้วตอนเนี้ยโมนาก็ได้เหล็กงัดประตูมาแล้วด้วย ดูสิอีนางชูมันจะหนีไปทางไหนได้อีก
ทำไงดีอะพี่
ทำไงดีวะโอ้ยเครียดเว้ย โอ้ย
นี่อย่าเข้ามานะ นี่คือการเรียกค่าไถ่
โอ้ my god กะจะมาจับชู้ แต่สามีโดนเรียกค่าไถ่
ไม่ต้องพูดมาก ทรัพย์สินเงินทองอะมีเท่าไหร่เอาออกมาให้หมด ไม่อย่างนั้น ฉัน จะตัดหูนายคนนี้ทิ้งซะ
อย่าทำอะไรสามีฉันเลยนะ ฉันมีเงิน เอาไปให้หมดเลย ปล่อยสามีฉันเถอะนะ
อีแค่เงินสดแค่เนี้ย มันไม่คุ้มหรอกฉันลงทุนไปขนาดนี้แล้ว เปิดตู้เซฟนั้นซะ
เออ ฉันไม่รู้รหัสอ่ะ
เธอไม่รู้รหัส งั้นก็แสดงว่า สามีของเธอรู้
นี่แต้ม เธอชักจะเล่นใหญ่เกินไปแล้วนะ ที่เราคุยกันไว้ไม่ใช่แบบนี้นี่
นี่เธอเป็นชู้ พวกเธอสองคน รวมหัวกันหลอกฉันงั้นเหรอ
นาทีก่อนหน้าเนี้ยใช่ แต่ณชั่วโมงเนี้ย แกมันเปลี่ยนไปแล้ว ใครจะยอมให้พี่หลอกเอาฟรีๆล่ะ จริงๆวันเนี้ย ฉันตั้งใจจะมามอมยาพี่ และจะงัดตู้เซฟนั่น แต่ว่าเมียสุดที่รักของพี่เนี่ย ดันมาจ้าเอ๋ซะก่อน บอกรหัสตู้เซฟมาซะดีๆนะพี่ยอด ทำไมอย่างนั้น ฉัน จะตัดหูพี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ขอร้องล่ะ ปล่อยสามีฉันเถอะ อย่าทำอะไรเขาเลย
นี่เธอชักจะเล่นใหญ่กันไปแล้วนะ ถึงฉันจะรู้รหัสอ่ะ ฉันก็ไม่บอกหรอก
ไม่บอกรหัสตู้เซฟนะใช่ไหม ได้มานี่
โอ๊ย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 เจ็บโอ๊ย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 
รอบเนี่ยฉันแค่เตือนนะ แต่ถ้าพวกแกสองคนผัวเมียเนี่ยยังไม่ยอมเปิดตู้เซฟนั้นให้ฉันอีกอะ รอบต่อไป ฉัน จะตัดนิ้วของสามีแกโชว์
ฉันไปแล้วฉันไปแล้ว ฉันยอมแล้วอย่าได้แล้วก็ไปให้หมดเลย
อย่านะโมนา นั่นคือทรัพย์สินที่เราเก็บมาทั้งชีวิตเลยนะ เอ้ย
นี่ หุบปากไปซะพี่ยอด ดีแล้วล่ะโมนาที่เธอเป็นคนรักสามี
โอ๊ย
ส่วนพี่ยอดอยู่เงียบๆไปจะดีกว่า แล้วถ้าเธอไม่อยากให้สามีของเธอเป็นอะไรอีกแล้วก็ รีบเก็บทรัพย์สินทั้งหมดนั่นนะใส่กระเป๋าแล้วก็มาให้ฉัน
อย่านะโมนาโอ๊ย
พี่ยอดเงินทองเป็นของนอกกายไม่ตายก็หาใหม่ได้ รักษาชีวิตพี่ไว้ก่อนดีกว่านะ อีนางชู้จนของมีค่าที่แกอยากได้อยู่ในนี้หมดละ แกได้ของมีค่าแล้วอ่ะแกก็รีบออกไปจากบ้านซะ
โมนา โอ๊ย
ส่วนผัวเน่าๆคนนี้ของแกแกก็เอาไปเถอะนะ ถ้ามันไม่มีเงินตั้งแต่แรก ฉันก็คงไม่เสียเวลามาพิศวาสกับคนอย่างมันหรอก
อีโมนาอีเมียทรยศ กูบอกว่าอย่าเปิดตู้เซฟไงทำไมไม่ฟังกู
มาถึงขั้นเนี้ยยังห่วงเรื่องเงินเรื่องทองอีกเหรอ
วางอาวุธซะคุณผู้หญิง คุณถูกจับกุมแล้ว
ไม่มีทางอะ กว่าฉันจะได้ทรัพย์สมบัติทั้งหมดมาเนี่ย ฉันต้องวางแผน เปลืองตัวไปเท่าไหร่แล้ว
ใจเย็นนะครับคุณผู้หญิง
ทุกคนอย่าเข้ามานะ อย่าตามมานะ
มึงคิดจะเอาเงินทองของกูไปเหรอ มันไม่ง่ายหรอกอีนางปิงดูเลือด
เฮ้ย ไปผู้หมวด
<laughs> อย่าหวังเลยว่าใครจะเอาเงินกูไปใช้ได้ง่ายๆ
พี่ยอดไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลย เงินทองเป็นของนอกกายนะพี่ ฉันว่าพี่อ่ะไม่น่าจะได้ใช้เงินแล้วนะ
ทำไมล่ะ
ก็เพราะพี่ต้องไปชดใช้ชีวิตในคุกไง ฉันจะฟ้องหย่าพี่ ในฐานะที่พี่เอาชู้เข้าบ้าน
ผู้หมวดทำการจับกุมผู้ร้าย
ครับผม
เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บโอ๊ยเบาเลยสิเฮ้ยที่ขโมยทรัพย์สินของผมไปเดี๋ยวปล่อยผมนะคุณตำรวจโอ๊ยผมเจ็บคุณตำรวจ
ไป ไป
ไปอย่า
ปล่อยปล่อยโอ๊ยเจ็บ
เฮ้ย